ก็เลยเอาเอาพระสูตรเก่าๆมามาทวนให้เรา ได้ทราบให้เราได้แยบคายขึ้นไป ว่าการ การที่พระองค์บอกแต่ละเรื่องเนี่ยมันมีนัยยะต่างๆนะอย่างแค่บุคคล คิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดเนี่ย นะ มีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่เนี่ยสิ่งนั้นเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ นะมีสามนัยยะเลย ให้ดูบาลีนัยยะที่หนึ่งนะก็คือตัวนี้ นามรูปัสสะอวกันติ นะ ปุณพวาพินิพติก่อน มีใครไปเปลี่ยนไอ้เลเซอร์ตรงนี้มาสองอันแล้วเนี่ยสามอันมันเริ่มหมดแล้วเนี่ย โยมเห็นไม่ชัด ปุณพวาพินิพตินี่คือภพใหม่เกิดละ อันนี้นัยยะต่อไป นัยยะต่อไปคือนามรูปัสสะ อวกันติ อวกันติคือการก้าวลงการหยั่งลงหรือการปรากฏหรือเกิดขึ้น นะคำแปลของมันนะ นามรูปได้เกิดขึ้นหรือปรากฏขึ้นแล้วหรือเป็นการหยั่งลงการก้าวลงหรือเมล็ดพืชที่กำลัง ปลิวตกลงไป นะก็คือการก้าวลงสู่นามรูป อีกนัยยะหนึ่งก็คือ เมื่อคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดเนี่ยณติ เนี่ยความน้อมไปที่เขาบอกตัณหาเนี่ยบาลีใช้คำว่าณติไม่ได้ใช้ตัณหา นะ ภาษาไทยไปบอกตัณหาแต่บาลีคือณติ นะแต่นั่นก็คือตัณหานั่นเองนะส่วนหนึ่ง ณติโหติน้อมไปเนี่ยมีขึ้นแล้วณติยาสติ สติคือมีเห็นนะ อ่ะอันนี้ก็มีตรงๆเลยนะณติยาสติเมื่อน้อมไปมีนะ อาคติคติโหติ มาไปมี ถ้าดูแล้วเนี่ย มีของธรรมอันเป็นเหตุเนี่ยจะใช้สติ แต่มีของธรรมที่เกิดมาแต่เหตุใช้โหติ มีเหมือนกัน นะ ถ้าใช้มีคำว่าสติคำเดียวอาจจะงงนิดนึง นะแต่พอใช้ต่างคำปุ๊บแต่ก็แปลเหมือนกันก็คืออ๋อมีอันนี้ก็มี นะ น้อมไปมีนะ นะ ถ้า ถ้าอารมณ์มีวิญญาณอันนี้อันนี้คือส่วนของอันแรกถ้าวิญญาณตั้งเนี่ยนะการน้อมไปแสดงการน้อมไปมี และตรงนี้ต้องคู่กันคือณติยาสติ ถ้าน้อมไปมีอาคติคติโหติ การมาการไปมี แล้วก็อาคติคติยาสติถ้ามาไปมี จุตูปปาโตโหติ ตายเกิดก็มีอืมนะ ตรงเป๊ะเลย สติใช้ได้ในการแปลอย่างนี้หลายพระสูตรมากแล้วเห็นนะว่ามีแค่นั้นเองว่ามี ขันธ์ห้ามี นะ สังคตะมีผัสสะมีเวทนามีอย่างเงี้ยนะใช้ได้หมด คือสติ นะ มีอย่างเดียวคือมีเฉยๆเนี่ยแปลว่ามีนะ นี่คือสามนัยยะของการที่เวลาเรา เราคิดดำรินะ เราคิดดำริเรื่องอะไรเนี่ยนะ จะมีสิ่งเหล่านี้ขึ้น พอมาไปมี ตายเกิดมี พระองค์ก็เลยบอกว่าชาติชรามรณะโสกปริเทวะ ทุกขโทมนัส สุปายาสะก็เลยเกิดขึ้นครบถ้วนเลย การเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ก็มีได้ด้วยอาการอย่างนี้ ทุกครั้งที่เราคิดนึกถึงสิ่งใด เท่ากับว่าภพเกิดแล้วนามรูปเกิดแล้วกรรมเกิดแล้วผืนนามีแล้วฉากมีแล้วนะพูดได้หลายเรื่องเลยนะ กรรมเก่ากรรมใหม่อีกทีเผื่อใครไม่ทัน เวลาโยมตายสมมุติโยมเป็นไอ้ตัวนี้ ตัวนี้ตาย กายแตกทำลาย แต่ความยึดในจิตยังมีอยู่ใช่ไหม จิตก็หลุดไปคิดใช่ไหม เพราะเวลาเราป่วยอะไรเราก็นอนคิดอยู่บนเตียงใช่ไหมคิดไปคิดมา สมมติว่ากำลังหลุดไปคิดปุ๊บ กายพังพอดี พอกายพังปุ๊บนี่ นะ ความเป็นเราอยู่ในไหน อยู่ในจิต ที่ไปตั้งในอารมณ์นี้ที่พระเจ้าบอกภพใหม่เกิดขึ้นแล้วใช่ไหมทุกครั้งที่คิดนะ แล้วความเป็นเราอยู่ตรงนี้ นี่ความเป็นเราพออยู่ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยนะ ถ้า เราได้กิ่งใหม่แล้ว นะตรงนี้ นี่ก็คืออัตภาพพระองค์บอกว่าอัตภาพ ของสัตว์จะเป็นไปตามอารมณ์นั้น นะอันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งอบุญก็ดี หรือเราได้ความเป็นมนุษย์มานี่ พระองค์ก็ตรัสในพระสูตรหนึ่งว่ากายนี้คือกรรมเก่า ถูกต้องไหม กายนี้คือกรรมเก่ากรรมเก่าของใครอ่ะ ของไอ้คนเนี้ยที่เพิ่งตายไป อืม นะ คนเนี้ยเพิ่งตายไป ปุ๊บแล้วคิดตรงนี้ มาเกิดตรงนี้กายนี้พังแล้ว นี่ก็คือกรรมเก่ากายนี้คือกรรมเก่าของคนนี้อืม นี่คือ ปุราณกรรมกรรมเก่า พระองค์จึงบอกตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเป็นกรรมเก่า แล้วกรรมใหม่อันนี้ในตัวเนี้ยในอัตภาพเนี้ยมันก็มีอายนะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจตรงนี้อีก ที่กำลังจะรับผัสสะใหม่ นะ กลิ่นใหม่เข้ามาในภพใหม่ที่เข้าไปได้ นะ เดิมโยมอาจจะเคยเป็นเทวดาเพิ่งตายปั้งมาเทวดา ร่างกายเทวดาพังเทวดากำลังคิดปุ๊บมาเป็นมนุษย์มาสู่สุคติของเทวดา เจออายนะ ได้เสียงได้กลิ่นอะไรเข้าไปใหม่ ก็ได้รับผัสสะตรงนี้พระองค์ก็บอกผัสสะเป็นนวกรรมกรรมใหม่ เห็นนะ นั้นทุกผัสสะ เป็นการสร้างกรรมตลอดเลย พระองค์จึงให้หลีกเลี่ยงผัสสะที่ไม่ดีไง ถูกต้องไหม ก็เลยเราอย่าอย่าไปผัสสะที่ไม่ดี เวลาเห็น ได้ฟังพระองค์เลยให้ทัศนานุตตริยะ สวนานุตตริยะเห็นอย่างประเสริฐนะฟังอย่างประเสริฐนะ อ่า เห็นนะศรัทธาที่ประเสริฐศึกษาที่ประเสริฐ ลาภาใช่ไหมคือการได้ศรัทธาคือลาภา อ่าแล้วก็ศึกษา แล้วก็ปาริจาริยานุตตริยะบำรุงที่ประเสริฐนะและตามระลึกถึงสิ่งที่ประเสริฐ คือตถาคตหรือสาวกตถาคต อันนั้นเป็นไปพร้อมเพื่อนิพพาน แต่อย่างอื่นไม่ใช่ นะ ดังนั้นภาษาใหม่ก็เป็นนวกรรมกรรมใหม่ นิทานะสัมภาวะแห่งกรรมเหตุเป็นแดนเกิดของกรรมคือผัสสะ นะ ก็ไม่หนีเลย คำพระองค์เนี่ยตรัสมาเป็นระบบระเบียบแห่งถ้อยคำเชื่อมโยงกันหมดเลยเห็นภาพหมดเลย การอธิบายเรื่องเรื่องหนึ่งจึงต้องใช้หลายพระสูตรเห็นไหม แล้วถ้าพระสูตรเนี่ยขัดแย้งกัน มันจะต่อภาพกันไม่ได้ พระองค์จึงบอกพระองค์เป็นคนเดียวที่พูดแล้วไม่มีทางขัดแย้ง จะสอดรับเชื่อมรับเชื่อมโยงกันหมดเลย นี่คือลักษณะแห่งการเชื่อมโยงกันของถ้อยคำของตถาคตซึ่ง ไม่มีสาวกคนใดทำได้ เพราะบุคคลที่ทำคำพูดแบบนี้ได้จะถูกขนานนามว่าตถาคต นี่เป็นคุณสมบัติของศาสดาของเรา พระองค์จึงชี้ว่าการฟังนั้นจะต้องฟังตถาคตภาสิตาคือตถาคตภาสิตเท่านั้น จึงไม่ให้ฟังสาวกภาสิตาสาวกภาสิต หรือ คำร้อยกลองประเภทกราบกลอนมีอักษรสละสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตร เป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวก เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอจักไม่ฟังด้วยดี ไม่เงี่ยหูฟังไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึง และไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียนเห็นนะ โทษของมันคือมันไม่สอดรับกันแล้วมันไม่สามารถเปิดธรรมที่ถูกปิดไว้ได้ ก็จะสมอย่างที่พระองค์บอกว่าถ้าเธอไปศึกษาอย่างนั้นน่ะเธอจะไม่สามารถเปิดธรรมที่ถูกปิดไว้ได้ แต่ถ้าเธอศึกษาตถาคตภาสิตาเนี่ย เธอจะเปิดธรรมที่ถูกปิดไว้ได้เห็นนะ เราก็จะเข้าใจรู้เรื่องกรรมรู้เรื่องภพ นะ การทำงานของวิญญาณที่ตั้งวิญญาณภพคืออะไรชาติคืออะไร ชัดเจนหมดทุกอัน เมื่อชัดเจนในสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ยมิจฉาทิฏฐิก็จะหมดไปดับไปความไม่รู้หมดไปนั่นเอง ความไม่รู้คืออวิชชาก็เรียกว่าอวิชชาจางคลายเพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชา อวิชชาจะต้องค่อยๆจางคลายไปเรื่อยๆ พอความไม่รู้จางคลายไปเนี่ยความยึดถือ ก็หมดไปโดยอัตโนมัติจริงไหมอ่า เนี่ย สักกายทิฏฐิความที่เคยถือว่าขันธ์ห้าเป็นเราเออเริ่มเห็นจริงตามพระพุทธเจ้าเอ้ยขันธ์ห้าไม่ใช่เรา เคยคิดว่าจิตเป็นเราเออไม่ใช่เรา กายเป็นเราเออกายนี้ก็ไม่ใช่เรา นะ ทีนี้ในระหว่างที่มันกำลังก้ำกึ่งว่าเออมันก็เป็นเราเราก็เป็นมันอยู่เนี่ยนะ เนี่ยแหละเนี่ยแหละเป็นเป็นเวลาที่จะต้องต้องค่อยๆทำลาย ความเข้าใจผิดตรงนี้เนี่ยลงทีละเล็กทีละน้อยไปเรื่อยๆ เพราะหยิกก็เจ็บเนาะ อ่าไอ้หยิกก็ยังเจ็บอยู่เนี่ยมันไม่ใช่เรายังไงอ่ะเนี่ยใช่ไหม ก็ต้องค่อยๆทำความเข้าใจ วิธีทำความเข้าใจคือพระองค์ให้เข้าไปเห็นโทษ วิธีเห็นโทษของมันเนี่ย นะ คือการเห็นสัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไป นะ ไม่ต้องไปทรมานร่างกายทำอย่างโน้นอย่างนี้เป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยโคอีกนะ แต่ก็ไม่ มัวเมาในกามสุขอีก เป็นสุดโต่งพระองค์จึงบัญญัติสุดโต่งของ ความเห็นที่สุดสองฝั่งเห็นไหม การทำตนให้เป็น มัวเมาในกามสุขก็ไม่ใช่ นะ การทำตนให้ลำบากก็ไม่ใช่ พระองค์จึงเสนอมัชฌิมาปฏิปทา ทางสายกลางนะ ทางสายกลางเป็นข้อประพฤติกายวาจาใจประพฤติกายยังไงวาจายังไงกายยังไงใจยังไง ให้มันอยู่ตรงกลาง ไม่พูดโกหกยุยงให้เขาแตกกันคำหยาบเพ้อเจ้อ นะไม่ฆ่าสัตว์อ่ะกายเนี่ยต้องไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามนี่กาย วาจา ใจทำยังไง นะ อ่าสัมมาสติ สัมมาสมาธิเอาใจมาตั้งมั่นในอารมณ์อันเดียวนะ นะ ฝึกสัมมาสติมีในกายเวทนาจิตธรรมนะ นะ สัมมาวายามะมีความเพียรนะ เพียรยังไงอกุศลนี่ให้ทิ้งนะกุศลให้สร้างขึ้นไว้ มีความเห็นที่ถูกต้องนะ คือความเห็นในอริยสัจสี่เห็นการเกิดการดับ นะ รู้จักทุกข์รู้จักสมุทัยรู้จักนิโรธรู้จักมรรคหนทางมีอยู่ปฏิปทามีอยู่นะ สัมมาสังกัปปะ จะดำริก็ให้ดำริถูกนะอย่าดำริในทางกามพยาบาทเบียดเบียนนะ นี่คือมัชฌิมาปฏิปทา มรรคมีองค์แปดเป็นมัชฌิมาปฏิปทาเป็นพรหมจรรย์ เป็นความบริสุทธิ์ นะ นั้นความบริสุทธิ์ก็คือบริสุทธิ์ทางกาย บริสุทธิ์ทางวาจาบริสุทธิ์ทางใจ ทำอย่างนี้ ตรงนี้ก็เป็นกรรม แต่กรรมตรงนี้พระองค์เรียกว่ากรรมไม่ดำไม่ขาว เป็นไปเพื่อความสิ้นกรรม นี่เห็นนะ องค์บอกกรรมดำมีวิบากดำมีกรรมขาวมีวิบากขาวมี กรรมทั้งดำทั้งขาวมีวิบากทั้งดำทั้งขาวมี เช่นพวกมนุษย์ เทพบางพวกนะ และกรรมอย่างที่สี่คือไม่ดำไม่ขาว มีวิบากไม่ดำไม่ขาวเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรม ดังนั้นใครบอกว่าทำกรรมอย่างไรรับกรรมอย่างนั้นนี่ผิด ต้องบอกว่าทำกรรมอย่างไรรับผลของกรรมอย่างนั้น นะ ผลของกรรมนี้ จะสิ้นกรรม ต้องทำกรรมอย่างนี้ ถึงจะสิ้นกรรม ไม่ใช่ไม่ทำกรรมเลย เดี๋ยวบอกว่าจะสิ้นกรรมต้องไม่ทำกรรมเลย อ่า ก็ผิดอีก ใช่ไหมอ่า ก็ไปสู่ทิฏฐิว่าเอ่อ กริยาอกริยาไม่มี ไม่ต้องทำอะไรพุทธเจ้าบอกจะเป็นคนไร้สติ เพ้อเจ้อไปเลย นะ เพราะคิดว่าทุกอย่างถูกกำหนดมาแล้วเรียบร้อย อ่าทุกอย่างถูกกำหนดมาแล้ว การถ้าความเห็นอย่างเนี้ย เชื่อมั่นอย่างนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆพระพุทธเจ้าบอกการกระทำและการไม่กระทำจะไม่เกิดขึ้น คนนี้จะเป็นคนไร้สติ นะ นั้นต้องมีการทำกรรมแต่ทำกรรมแล้วเนี่ยกรรมเนี้ย จะเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรม นั่นคือ ทำกรรมอย่างนี้รับผลของกรรมนี้ผลมันคือสิ้นกรรม นั้นคำพูดที่ถูกต้องคือทำกรรมอย่างไรรับผลของกรรมอย่างนั้น ผลของการฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์นะไล่ศีลห้ามาทั้งห้าข้อเนี่ย ผลวิบากอย่างหนักคือนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย ทำอย่างนี้แล้ว ถ้าเกิด ไม่ได้บ่อยทั้งสมัยไม่ใช่สมัยทั้งกลางวันกลางคืน เราไม่ได้ทำเป็นประจำ นะ เริ่มเป็นวิบากอย่างเบา ผลของมันคืออายุสั้น เสื่อมจากโภคะ ก่อเวรด้วยศัตรู นะ ถูกกล่าวตู่ด้วยถ้อยคำที่ไม่จริง วิปลาส มีวิบากอย่างเบาของการผิดศีลห้า นะ ทำกรรมอย่างไรรับผลของกรรมอย่างนั้น ทำอย่างไร ผลผู้ รับการกระทำ อย่างไรนี่ มีทั้ง ระยะเวลา ว่านานไหมสมัยไม่ใช่สมัยแล้วก็ผู้รับการกระทำเป็นใครสัตว์ ปุถุชนที่ทุศีลปุถุชนมีศีลหรืออริยะ มีผลหมดเลย ถ้าถึงอรหันต์ฆ่าอรหันต์อนันตริยกรรมไปเลย ฆ่าสัตว์อ่ะยังไม่เป็นไร นะยังแก้ไขได้อย่างนี้อ่า เนี่ย นั่นคือผู้รับการกระทำก็ก็มีผลด้วย แม้แต่ทานก็เหมือนกัน ทานให้ทานกับใครล่ะ สัตว์ได้ร้อยเท่าปุถุชนที่ทุศีลพันเท่า ปุถุชนมีศีลแสนเท่า นะบุคคลภายนอกผู้ปราศจากกามแสนโกฏเท่า อริยบุคคลตั้งแต่ ผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็นโสตาปัตติผล นับประมาณไม่ได้ จะป่วยกล่าวไปยายถึงอริยบุคคลขั้นสูงขึ้นไป เนี่ยความความละเอียดในในเรื่องธรรมะเนี่ยมี มีมากเพราะนั้นจะจะ คุยกันแบบหลวมๆเนี่ยมัน มันก็จะทำให้เกิดความเข้าใจผิด นะ พระเจ้าประเสนทิโกศลถามว่าให้ทานที่ไหน พระศาสดาบอกศรัทธาที่ไหนก็ให้ที่นั่น อ่ะแล้วที่ไหนได้มากล่ะอันนี้ต้องแยกมานะถ้าจะมากน้อยก็ต้องบอกว่าแล้วผู้รับเป็นใครล่ะ บริสุทธิ์สองฝ่ายไหม ฝ่ายผู้ให้ ฝ่ายผู้รับ บริสุทธิ์สองฝ่าย หรือไม่บริสุทธิ์ทั้งสองฝ่ายหรือบริสุทธิ์อย่างละฝ่าย นะ และถ้าพูดถึงฝ่ายผู้รับก็ไล่ตั้งแต่สัตว์เดรัจฉานไปใช่ไหม ฝ่ายผู้ให้ก็เหมือนกันฝ่ายผู้ให้ดูที่ศีล ว่าผู้ให้มีศีลหรือผู้ให้ทุศีล ถ้าผู้ให้ทุศีลก็ไม่บริสุทธิ์ฝ่ายผู้ให้ แต่อาจจะบริสุทธิ์ฝ่ายผู้รับอืมอย่างนี้ อย่างคนมาถวายทานกับพระพุทธเจ้า ก็อาจจะปุถุชนทั่วไปก็ไม่บริสุทธิ์ฝ่ายผู้ให้แต่บริสุทธิ์ฝ่ายผู้รับ